สวัสดีครับ Dodonny Channel ครับ ในสถานการณ์ที่ surf skate หายากเยี่ยงนี้ เรามีข่าวดีมาบอกพวกคุณครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมารีวิวเจ้าสเก็ตบอร์ดตัวนี้ครับ
ครับผมจะเป็นตัวของ Enjoy Mung Board Skate นะครับอ่าสเปคตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ดอน
ตัวนี้ครับมาด้วยความยาว สามสิบสอง นิ้ว กว้าง สิบ นิ้ว มี concave ครับผม
Wheelbase ครับ
wheelbase อยู่ที่ ยี่สิบ ครับ
แล้วก็สำคัญเลยก็คือข้างหลังเลยครับ truck เป็นของ
แบรนด์ใหญ่แบรนด์หนึ่งครับผม โดย surfboard ตัวนี้ครับนำเข้าโดย
ซุปเปอร์สปอร์ตครับ โดยจะมีอยู่ เจ็ด สาขาหลักๆนะครับ มีเซ็นทรัลเวิลด์ครับ เซ็นทรัลเวสเกตภูเก็ตเฟสติวัลครับ เชียงใหม่เฟสติวัล อุบลแล้วก็ขอนแก่นครับผม
ซึ่งจะเริ่มจำหน่ายวันที่ สอง เมษายน หกสี่ นี้นะครับ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัวแจกจ่ายกันไปทั้ง เจ็ด สาขาที่พูดมานะครับ ใครไว ใครได้ก่อนเหมือนเดิม
Yeah. Came at seventeen. Damn. Give me my money. Give me my money. Has somebody ever owed you some money? Give me my money. Hey, check this out though. I gave you ten a week ago. You told me that you got me when your check came home. I've been waiting patiently cause you my homie, bro. But times is getting hard, so I'ma need to see that cheddar though. You ain't been picking up. You finding escapes. I might have to white you out just like you Colgate. You been ducking at the crib thinking that you safe, but little do you know I'm posted right up in your driveway. I'ma beat you up. I'ma tear you down. I'ma turn your little smile into a big old frown. Yeah. Cause evidently you don't wanna send a message now. And you holding to my money like you Oscar proud. I'ma find you, and I'ma get you. I'ma stick into your head just like I'm Cantu. It's a couple things in life I'll make a man
Feel การเล่นของ surf skate ตัวนี้ครับ แผ่น สิบ นิ้วทำให้เรายืนได้อย่างมั่นคงเลยครับผม เล่นได้ลื่นไหลตามสไตล์ SM Adapter ครับ ส่วน truck ขนาด เจ็ด นิ้วก็รองรับแผ่นขนาด สิบ นิ้วได้อย่างพอดีนะครับ ล้อขนาด หกสิบห้า มิลลิเมตร ความแข็งที่ แปดสิบสอง เอ ทำให้สามารถเล่นท่า snap ได้อย่างสนุกยิ่งขึ้นครับ สิ่งที่อาจจะมีปัญหาอยู่นิดหน่อยก็คือระยะ wheelbase ยี่สิบ นิ้วครับ เมื่อเอามาใช้ร่วมกับ SM Adapter จะทำให้ขนาดฐานล้อเนี่ยสั้นลงมาอีก ซึ่งบางคนอาจจะไม่ถนัดครับ แต่วิธีแก้ก็ง่ายนิดเดียวครับ เจาะรูน็อตยึด truck ที่ด้านหน้าแผ่นเพิ่ม หรือจะเพิ่มที่แผ่นหลังด้วยก็ได้ครับ เพื่อเพิ่มระยะ wheelbase ให้มากขึ้น จากการสอบถามครับ สั่งเข้ามาในคุณภาพใกล้เคียงกับ SM เลย ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท มีทอนนะครับ แถม skate tool ให้ด้วยก็ถือว่าโอเคนะครับผม
ถูกใจหรือชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองคนในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อย่าลืมคอมเมนต์ สอบถาม หรือแนะนำหัวข้อที่พวกคุณอยากรู้ครับ
เพื่อเป็นแนวทางในการปรับปรุงการทำคลิปครั้งต่อๆไปของพวกเราสองคนให้ดีมากขึ้นนะครับ วันนี้พวกเราสองคนก็
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ